ไม่โลก็ลงเรา <laughs> เข้ามาสูสีกัน
รายการต่อไปนะครับนักกีฬารายการที่132นะครับ132นะครับ8 ปีหญิงนะครับรายงานตัวได้เลยนะครับ นักกีฬารายการที่132นะครับ8 ปีหญิงนะครับ รายงานตัวได้เลยนะครับ ตัวนั้น7 ปีหญิงนะฮะรายงานตัวได้เลยนะครับ31นะ31คู่ที่1นั่งเลยครับ31นะคู่ที่1นั่งเลยครับ
ปลายข้าว50 เมตรแรก 43.19 วินาที
นักกีฬารายการที่32นะรายงานตัวแล้วไปยืนรอด้านหลังนะครับไปยืนรอด้านหลังนะครับรายงานตัวแล้วนะครับ
รายการที่129ฟรีสไตล์ 100 เมตรแบบมิกชายครั้งที่ 4 รุ่นที่ 1 ภูเบศจากเศรษฐเนียน รุ่นที่ 2 ที่ภูพันธ์จากสาธิตเกษตรรุ่นที่ 3 วราสังกัดชลบุรีรุ่นที่ 4 สายชนจากอนุบาลสุขีพร รุ่นที่ 5
ไปแล้วหน่อย
ไอ้สิงจากยอแซฟอุปถัมภ์รุ่นที่ 6 เตจิจากยอแซฟอุปถัมภ์รุ่นที่ 7 เศรษฐพงศ์จากนฤมลศิลป์ชลบุรีและรุ่นที่ 8 โรจริตจากสาธิตเทศบาลนครระยอง
ลู่3เข้าที่5เลยเหรอ1 นาที 35.50 ที่6 1 นาที 35.50